มครับมัธยมที่หนึ่งปีที่หนึ่ง
เดี๋ยวบอกผู้ใหญ่เนี่ยไอ้เนี่ยขอได้นะเดี๋ยวกาชาดมีงบประมาณก็มาหน่อย เนี่ยที่โรงเล็กอยู่
มีผู้สูงอายุอยากจะได้ห้องพัก
อบจก็ได้
อันนี้คุณยายเหรอ
ลองดู
ครับ คุณยายท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าครับ
ยายมายืนด้วยได้ไหม
ต้อง หูไม่ดีตาไม่ดี จะเห็นไหม
ที่วัดเหรอจ๊ะ
ที
มาหน่อยมาหน่อย มารอตั้งแต่เช้า มาเข้ากล้องหน่อย
ทางนี้เป็นอะไรจ้ะ มากันทั้งตำบลเลยเหรอจ๊ะครับผม
เจ้าเมืองมาไม่ได้
ครับขอบคุณครับ เรียนม.1นี่ต้องเริ่ม เรียนสายอะไรห้องคณิตห้องอะไรป่ะ คณิตนะ แล้วได้ทุนนี่ยังไงฮะได้จาก หมายถึงว่ากรณีอะไรเมื่อกี้ไหม อ๋อเหมือนเมื่อกี้ แม่ เสียที่ไหนจ๊ะ เนี่ยเหรอ ช่วงนั้น แล้วอีกรายที่เราจะไป ร่วมอะไร ที่ท่วมไปเนี่ยนะ เสียไป3 คน ชายเนี่ย คนแก่2 คน ปีก่อนโน้น ตั้งใจเรียนนะได้เกรดเท่าไหร่อาจารย์
มา
เกรดเท่าไหร่อะ เทอมนี้มันเทอมอะไรสอบ
เดี๋ยวเทอมนี้เอา4.4
ไม่ขยายโอกาส
4.4
เกินเกณฑ์ แล้วก็เรียน เลขเป็นไง เลขเท่าไหร่เลขเท่าไหร่ มาแล้ว ต้องเรียนเลขด้วยนะ ฝึกทำการบ้านนะ อาจารย์ช่วยติวหน่อยแล้วกันนะ อาจารย์สอนอะไรครับ เออ ได้ไหมอาจารย์ถูกไหม
ไปแล้ว ว
วาดรูปเก่งอย่างเดียวก็ไปเป็นสถาปัตย์ไม่ได้นะต้องเรียนเก่งๆด้วย ภาษาอังกฤษเป็นไง มาเรียบร้อย แล้วเล่นกีฬาเล่นอะไรไหม
ยายนั่งเถอะ
จะเล่นอะไรไหม
ได้ดีนะครับ
แล้วภาษาอังกฤษอ่ะ ได้ไหม ไม่เป็นไรก็อาจารย์ก็สอนไปเรื่อย โรงเรียนรัฐบาลน่ะออกภาษาอังกฤษอยู่แล้วล่ะ โรงเรียนรัฐบาล เรียบน้ำเลย คุณแม่เป็นไงทำงานที่ไหนเนี่ย ปลูกยางนี่เห็นมีปลูกยางด้วยเหรอ
จากโรงงานนะ
อ๋อ
โรงงานจะ
แล้วก็ยางพารา
จากโรงงานนี่ตัดยางกรีดยาง
ยาง
แต่นี่ตัดยางจริงๆยางรถยนต์
ตัดเป็นลูก แต่แล้วแต่ลักษณะของยางเราจะมารับจ้างตัดเป็นชิ้น
อ๋อเหรอ
เอารับงานมาทำที่บ้านเหรอ
ตัดเป็นรูปอะไรอะครับ แล้วมือไม่แข็งแย่เลย เจ็บไหม
ใช้คัตเตอร์ใช่ไหม คัตเตอร์ พอกัน
มันเป็นพวกอะไหล่รถยนต์ ชิ้นละ
เดี๋ยวต้องซ่อมบ้านหน่อยนะเนี่ยฮะ
อ่า
เดี๋ยวนี่เขาคิวซ่อมอะไรเนี่ยฮะ
เนี่ยมีผู้
อันนี้ที่อะไรอ่ะ ที่วัด สมัยนี้เหรอ เอานี่ใครไม่ได้ว่า ทำเอง
กันเอาไว้
ทุกวันนี้เขานอนข้างบน เราต้องทำเราเหล็ก ลูกหลาน เมื่อกี้ก็คุยกันว่าคือ
ต้องบ้านต้องบ้าน
เนี่ยถ้าปรับปรุงข้างล่างแล้วเดี๋ยวยายอายุนี้เยอะจะขึ้นลำบากได้ปรับปรุงไปเนี่ย เทศบาลให้ออกแบบ ให้เขาทำเป็นชั้นล่างอะไรแล้วก็
พมก็ได้คิวเมื่อไหร่ล่ะ ท่านพม แล้วนี่ถ้าคิวปีนี้ไม่ได้เหรอ
เนี่ยปีนี้เลย
แล้วแม่อยู่ไหนยายอยู่ชั้นไหนนะ
อันนี้เผื่ออนาคต ตอนนี้ยังขึ้นลงได้อยู่ น่าจะไม่ท่วม ไม่ท่วมดีเลย
ห้องน้ำอยู่แต่คุณยายต้องขึ้นข้างบน
อันนี้เราสร้าง
หลังเนี้ยอยู่ทั้งหมดสองครอบครัว
ได้พี่กับน้อง
พี่กับน้องอยู่ด้วยกัน อันเนี้ยครอบครัวพี่ครอบครัวหลานเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วครอบครัวน้อง แต่คุณยายต้องอยู่ข้างบน
เป็ด
เป็ด
ห่านเป็ดอะไร
เป็ดไล่ทุ่ง
มีห่านตายแล้ว
เอาเป็ด
ตอนนี้มีเป็ดหมามีแมว
เลี้ยงไว้อย่างนั้นมันไม่ออกไปเดินเล่นบ้างเหรอ
หมาแมวจรนั่นเลยเก็บมาเลี้ยง
อ๋อ ปล่อยอยู่ใช่ไหม
กลัวมารบกวน
ไข่ไหม อ๋อกินไข่เลี้ยงกินไข่
แต่แมวจะหลายตัวนะ
เอาแล้วมันไม่หนีเลยเหรอ
เนี่ยถ้าเลื่อนครัวมานี่นะแล้วตรงนั้นก็เป็นห้องนอนให้ยายได้
ไม่มีตังค์
ครัวมาอยู่นี่ตรงนี้ทำอะไร
ตรงนี้ไม่ได้ทำ
ครัวเดี๋ยวเรา
หรือไม่งั้นก็ค่อยเปิงออกไป
หายเดี๋ยวครัวก็ย้ายไปตรงนู้น
ใช่ แล้วตรงนี้ออกแบบให้เป็นห้องนอน
แมวสี่
10 ปี
แล้วก็ปล่อยอย่างนั้นเลยก็ต้องเก็บมา แต่น้ำมันหมดแล้วกลัวถ้าไม่ทำก็ ยายบอกแมว9 ตัวแมว 4 แมวสี่แล้วก็หมาสี่ เอา เก็บ โดนเขาปล่อยก็ต้องเก็บห้องสาม เก็บปล่อยเก็บ
ให้เขาทำห้องน้ำอยู่ข้างในเลย ไม่ต่อไปอ่ะแกจะได้เข้าสะดวกเพราะว่านี่มันอยู่ข้างใน ครับผู้ใหญ่นี่
ก็ยายไม่ได้ยิน
อ๋อตั้งที่สาม
ได้ยิน
ตรง
คำ
ที่ใกล้ ได้ แล้วเท่าไหร่ครับอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยาย
โอเค thank you
แม่เขาก็
มีอะไร จะปรับปรุงบ้านไหม
อยาก
อยากทำอะไรอ่ะ ไม่ออก
อยากจะนอนข้างล่างไหมล่ะ
อยากอยู่
อ๋ออยากจะนอนล่าง
ขึ้นลำบากแล้วล่ะ
อ๋อขึ้นลงเนาะ
แล้วก็นั่งมีห้องน้ำ
มีข้างหลัง
อ๋อแล้ว เข้าห้องน้ำตอนคืนไหมเนี่ย
ต้องลง ห้องน้ำเดี๋ยวข้างล่าง
แล้วแม่แล้วลูกเขาจะทำข้างล่างแล้ว
ก็ ถ้าทำ
เราต้องทำ
เนี่ยเดี๋ยวให้เทศบาลก็ออกแบบให้
มีตังค์ทำ
เนี่ย เทพื้น กั้นห้องแล้วก็ทำห้องน้ำข้างล่างสัก ก็อยู่ไกล
ทำครัวเลยนี่ทำครัวตรงนี้เหรอ
ครัวอยู่นี่ครัวอยู่ข้างล่าง
กัน
ครัวอาจจะย้ายให้ยายอยู่ล็อกนี้ห้องนี้ เนี่ยตรงนั้น
โอเค
แล้วก็ครัวก็อาจจะกระจกมา
นะช่วยกันนะนั่งท่านผู้ใหญ่ ครูท่านผู้ใหญ่ใช่ไหม
นี่ครับผม
ผู้ใหญ่นี่
ปากผู้ใหญ่ปากผู้ใหญ่ปากผู้ใหญ่
เดี๋ยว40,000จะได้เป็นค่าวัสดุนะคะผู้ใหญ่แล้วก็แรงงานก็ทางชุมชนช่วยกัน
อันนี้น้ำทำอะไรเนี่ย น้ำใช้เหรอ
ปลาอยู่นี้
อ๋อปลา
ปลา
เลี้ยงปลาเหรอ
ไม่ใช่ปลาเก็บ ปลาตกมาตอนนี้แล้วตอนโตแล้วปลาแรกนั่นปลาแรก
ปลาแรกด้วย สี่ตัวที่ไงบอกหมาไม่มี
หมามี
หมาไล่
ตัวตัดมา
หมาไล่ หมาบ้านไหนเนี่ย
มาที่บ้าน
อันนี้ประมาณการเฉพาะวัสดุใช่ไหมไม่ได้
ชื่ออะไร
ค่าแรง
อันนี้ชื่อไอ้ข้าวตาก
ชื่อข้าวตาก
จ้ะ หมาข้าวตากข้าวเปลือก ข้าวแต้ม
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่จำเป็นต้อง
ไอ้นี่ข้าวสวย
เราก็ได้
ข้าวสวยข้าวตังข้าวนึ่งข้าวเหนียว
แต่ต้องคนรู้ด้านช่างว่าเนี่ยมันต้องใช้อะไรเท่าไหร่
เอาบูดไหม
ไม่มี
เพราะมันไม่มีแบบ
ตั้ง
อ๋อต้องมี
ยินดีรับ
อ๋อนั่นก็ต้องใช้ช่างเทศบาล
เพราะว่าเก็บมาก็ต้อง นั่นสี่ตัวนะว่า
ไม่ผมคิดว่าประมาณการใช้กาชาดถ้ากาชาด
ตาย
ไม่ต้องมีช่างเลย
ก็ป้อนนมมาได้เดือน
ใคร ไม่ถ้าเราสี่ตัวห้า
ไอ้ตัวโตอยู่ข้างล่าง
ว่าของกาชาดไม่ต้องใช้
แต่ดีอย่างเพื่อนแบบส่งนมส่งอาหารให้อันนี้หนัก5-6 โลแล้ว
ชื่ออะไร
อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้โดนปล่อยที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
บ้านเลยนะ
ลูกสาวก็รัก
อันนี้ชื่อ
เขาบอกว่าเลี้ยงแมวจะเป็นภูมิแพ้จริงเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยนะนอนกับแมวในมุ้ง
จำได้ เจ้าของบ้านชื่ออะไร ไม่ที่บอกแล้วก็มาถูก
เป็นกรรม ไม่เป็น
ถ้าบอกเด็กเขามาไม่ถูก
แล้วก็บ้านเป็น ไม่เป็นลูกสาวไม่เป็น
บ้าน
บ้าน
ใครนะ
ใช่ความดันแล้วก็ไขมัน
อันนี้อยู่นี่ด้วยเหรอ
ก็สุขภาพดี
แม่แบบ ไม่มี
อันนี้หมู่อะไรนะ
กลุ่มเสี่ยงนะตรวจแม่ หมอบอกเป็นกลุ่มเสี่ยงนะกลัวเลย ของหวานไม่กิน แม่เป็นคนกลัว ชอบกินผักต้มน้ำพริก ชอบ
ดีกับผม
กิน
แม่เป็นคนสิงห์
แม่คนชัยภูมิจ้ะ แม่คนชัยภูมิ
อำเภออะไรฮะ
อำเภอจตุรัส
ตุรัส
ตำบลหนองบัวแดง ตำบลหนองบัวแดงอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย แข็งแรง
สวัสดีครับผม เนี่ยพอดีที่
แม่ทำงาน
หมู่6โพยมไก่อะนะ
หนักแม่
พอดีท่านผู้ว่ามามอบ มาเยี่ยมทางกรมแล้วก็เจอบ้าน ทรุดโทรม ทีนี้ว่าจะปรับปรุงแต่ว่า จะขอย้ายช่าง เทศบาล
นี่มีวงจรปิดด้วยเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวจะของงบเนี่ยให้พมจ.
เพราะว่ามีคุณ เด็ก
คือให้ปรับปรุงข้างล่าง บ้านผู้ช่วยพรเทพ
ท่านว่า
ก็
นายก ตรงนั้น
พมจ.เขาจะมีงบให้ประมาณ 40,000 ทีนี้เราอาจจะค่าแรงค่าอะไร
นิดเลยเนี่ย เดือดร้อนตอนนั้นเดือดร้อนจริงๆตอนนี้เนี่ย
ให้ พี่เขาได้ช่วย ทำแต่ว่าให้ช่างมาประมาณการปล4ปล 5เพื่อส่งของงบไป
ทำเองเนี่ย ขออะไรตรงนั้น ก็แม่ก็อยู่บ้าน เป็นน้องเขย ไม่ต้อง
อ่า
ทำก็เป็นทางลง
ได้
ตรงเนี้ยอันนี้ข้าวเหนียว
มีอะไรก็บอกนะ
ผมบอกไปแล้วนะทีนี้ก็ลองดูงบ40,000นะเร
ไหน
นี่
าทำอะไรได้บ้าง
เอาข้าวอะไรให้เขากิน
ก็เคลียร์ปล4 ปล5ให้
มีขยำปลาทูบ้างแล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียก
นะลองดูก็คงจะซ่อมไปตรงนั้นหน่อย
อันนั้นคน
แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้ายัง
อาหารเม็ดด้วย
ไม่พอ
ปลาทูแล้วก็อาหารเปียก
ก็ปรับปรุงในข้างบนให้ดีไว้ก่อนตรงนี้ค่อยว่า
ไม่เป็นไรเพราะว่า
แล้วแต่ของ
ไม่ให้โทษ
มัน
รักทุกตัวเนาะคนรักไง
ถ้าสมมติจะกั้นห้องก็กั้นห้อง
อ่า
เพื่อที่จะให้คุณยายอยู่ประตูสองคืนให้
ก็ได้ คือคนแก่อันนี้คือให้ในนามคนแก่ไม่ใช่ในนาม
ใช่
ตัว
ผู้สูงอายุเพราะนั้นก็ควรจะทำห้องให้คุณยายถ้าเหตุผลบอกว่าอยู่บ้าน
กี่ตัวแล้วก็คนหนึ่งคนเนี่ยเวลากิน
เพราะว่าที่ก็ต้องไปขออนุญาตให้วัดยินยอมให้มาใช้งบประมาณหลวง
โอ้โหอาหาร
อันนี้คือ
อาจจะเทพื้นแล้วก็ทำโล่งๆอ่ะเพราะ
สายแมว
การกั้นคนแก่เขาไม่ไปอยู่
แล้วก็มีแพะ
เขาไปอยู่สบายเราก็กั้นโล่งๆแต่ว่าพื้นอะไรพวกนี้สามารถวางที่นอนได้
ตัวเล็กไงตัวเล็ก ไปไม่ได้
แล้วก็ทำจะทำเป็น
กินมันรู้
อะไรลูก
ให้คุณยายใช้ประโยชน์
ตามเขา
ไม่เป็นงบประมาณเดี๋ยวสนงตรวจกลายเป็นว่าทำแล้วคนแก่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
เอาที่เขา
อ้าวไปเรียบร้อย นายก
ใส่เสื้อมาก็
นายกนะครับ พยายามในนายกเงา นี่นายกเงา แล้วนายกว่าไงนี่เขต
นายกบอก
นายกวอ
โอเคป่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวให้ช่างมา บอกแล้ว เดี๋ยวโดนคนอื่นตัดหน้าไปอีก ไม่เดี๋ยวไปบอกผู้ใหญ่ก็แล้วกันว่าอยากได้แบบไหนนะทำแล้วต้องได้อยู่
ใช่
เพราะมันมีงบ40,000แต่ว่าเดี๋ยว ช่างอ่ะ40,000เนี่ยจะซื้อวัสดุแต่ว่าเดี๋ยวช่างเนี่ยพวกเราก็ค่อยมารวมกันนะ ผู้ใหญ่กำนันก็ค่อยว่า แต่พวกเรามีลูกมีหลานต้องมาช่วยด้วยนะอย่างน้อย ช่วยแบกช่วยหาม
ส่วนเราก็ตั้งใจเรียนนะ เป็นไรครับ ว่ามา ว่าลูกเหรอ ว่าลูกขายมันนานๆจะได้ขาย
ว่าลูกสวยนะ ชอบ
ไม่ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเขาก็นี่ไลฟ์สดอยู่นี่ วาดส่งทางอินเทอร์เน็ตเลยตอนนี้ทำมาหลายคนครับ
นี่ไม่ได้เหมือนทหารเขมรนะไม่ใช่นะ
แล้วก็ลงคู่ต่อยเลย จ้ะ ไปเดี๋ยวก็ไป
นะโอเคนะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ตามเรื่องนะถ้าได้ผลยังไงโทรบอก
ไปแล้วค่ะ
แม่มาแล้ว
ถ้ามาช้าอะไรก็บอกถ้ามาเสร็จแล้วก็บอก เข้าตู้เย็น
ตอนนี้คณะท่านผู้ว่ากลับแล้วจ้า